กำลังมองหาร้านเติมเกมเนี่ยไปเติมกันได้ที่ร้านคุณภาพรับเติมเกมเติมดีเติมถูกเติมเร็วเติมปลอดภัยแน่นอนใช้แค่ Gmail กับ password ในการเข้าเติมนะจ๊ะ ราคาถูกกว่าตัวเองแน่นอน มีราคาเทียบให้หน้าร้านโดยถ้าใครขี้เกียจเทียบราคาเองนะจ๊ะเจ้าของร้านเป็นกันเอง friendly แล้วก็เป็นเอเลี่ยนด้วยนะฮะ เวลาทักไปเนี่ยเขาจะตอบเร็วมากๆ แล้วก็เติมให้คุณเร็วมากๆเลยนะฮะ ใครที่ขี้เกียจหาร้านเองเนี่ยก็มีลิงก์ของร้านใต้คลิปนี้นะฮะ warp ไปดูกันได้นะฮะ เจ้าของร้านใจดีมากเลยนะฮะ ใครที่ไปเนี่ยก็ไปบอกไว้ว่า สวัสดีทุกคนนะผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Limbus Company เช่นเคยฮะวันพรุ่งนี้ก็เป็นวันที่ตู้เขียวจะเปิดแล้วนะฮะวันนี้เดี๋ยวผมเนี่ยจะมาแนะนำตัวน่าเก็บน่าแลกของตัวตู้เขียวต่างกันนะฮะทั้ง Ego ทั้ง Identity เลยมาดูกันว่าจะมีตัวอะไรกันบ้างนะทุกคนนะใครที่ดูอยู่ตรงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเพื่อจะได้มีคลิปดีๆแบบนี้ออกมาให้ดูกันบ่อยๆนะจ๊ะซึ่งเริ่มที่ Identity ก่อนนะ Identity ที่เราจะเริ่มเนี่ยก็จะเป็นตัวของตัว must have ก่อนละกันตัวที่ไม่ว่าตู้เขียวเนี่ยมันจะวนมากี่ครั้งเนี่ยถ้าคุณไม่มีตัวพวกนี้คุณควรไปหากล่องเหลืองมาแลกซะเพราะว่าตัวพวกนี้เป็นตัวที่มีในติดใน ID แล้วจะสบายขึ้นนะทุกคนนะโดยเริ่มจากคนที่อยากจะเอาคุ้มเลยโละแรกได้ 2 ตัวก็แนะนำยังไงก็ต้องเป็น full stop engine นะทุกคน อะไรคือ full stop engine ก็คือตัวของฮงลู่ full stop แล้วก็ตัวของ Heathcliff full stop นะฮะเอามาคู่กัน 2 ตัวนี้เพราะว่า 2 ตัวนี้เขาเล่นด้วยกันนะทำไม 2 ตัวนี้เนี่ยถึงเวลาติด ID แล้วสบายขึ้นเพราะว่า 2 ตัวนี้เนี่ยเขามี damage ส่วนตัวที่ค่อนข้างรุนแรง แล้วก็ comp ของเขาเนี่ยจะเป็นการเรียกกันไปมายิงกันนะฮะไม่ใช่ยิงกันสิ ก็คือยิงศัตรูโดยการเรียกของฮงลู่เรียกพี่ฮิคลิปมายิง ถ้าทั่วไปเนี่ยมันก็จะเป็นการโจมตีแบบ follow up นั่นแหละ ทำให้ action ต่อ turn ของไอตัวฮงลู่กับไอตัวฮีคลิปได้ค่อนข้างเยอะ damage จะแรงมากและเป็นตัวสายแทง cri ด้วยทำให้ damage มันค่อนข้างรุนแรง ถามว่าเอาไปใช้อะไรได้บ้างไอตัวนี้ก็หลักๆเอาไปใช้ในทีม cri แต่จริงๆเนี่ยเหตุผลหลักๆที่ผมแนะนำให้แลกก็เพราะว่าตัวนี้เนี่ยสองตัวนี้เป็นหนึ่งใน material หลักในการเอาไปใช้ในทีมแทง cri ที่ผมแนะนำไป ทีมนั้นมันดียังไงก็ผมทำเป็นคลิปไว้อยู่แยกไปดูกันทีหลังได้นะ ว่าทีมมันเป็นยังไงนะฟาร์มสบายๆหน่อยก็ต้องใช้ 2 คนนี้เข้ามาช่วยฟาร์มนะครับส่วนต่อมาเนี่ยก็จะเป็นตัวของ n i g h t s p a r o d i a n n i g h t s p a r o d i a n เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่มีงบแลกแค่ตัวเดียวแลกแค่ตัวเดียวแบบมีกล่องเหลืองแค่ตัวเดียวเลยคือแลกได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นก็แนะนำเอาคุ้มสุดก็คือ Knight Desperadian ตัวนี้แบกคอนเทนต์ได้ยาวๆเลยฮะเพราะว่าตัวมันเป็นตัวที่ ครบเครื่องค่อนข้างครบเครื่องในด้านของตัวแบก carry ต่างๆ ทีมก็คือตัวเป็นแท้งได้เจ๊แกเป็นได้ทั้งแท้งเป็นได้ทั้งแบบDPS แต่หลักๆเนี่ยเราจะได้เล่นเป็น DPS นะก็คือ DPS เนี่ยเจ๊แกจะแรงแบบกระโดดมาก damage จะกระโดดมากๆเลยแบกด้วย damage สบายๆและค่า cast ค่อนข้างเสถียรนะทุกคนนะตัวนี้เนี่ยผมไปลองเอามาแบกผู้เล่น มือใหม่คนหนึ่งที่เป็นน้องชายผมเขาเล่น ID ใหม่ประมาณ 10 กว่าวันประมาณ 10 วันที่แล้ว10 วันที่แล้ว 10 11 วันนี้แหละจำไม่ได้ละแต่ว่าเขาเริ่มเล่นตั้งแต่บทแรกเลย แล้วก็มีตัวเปิดเป็นพวกแบบ W Cop มาเขาเปิดกาชาตัว W Cop แล้วเขาก็ได้W Cop มาแล้วเขาก็ไป add เพื่อนมาแล้วก็ยืม Knight Desperadian มาเว้ยตั้งแต่บท 1 ยันบท 8 เขาใช้ตัวนี้ตัวเดียวแบกเลยทุกคนใช้ตัวนี้ตัวเดียวแบกทั้ง ID เลยเขามีตัวเวลตันแค่ 3 ตัว แต่เขาสามารถเล่นจนผ่านบท 8 ได้แล้วตอนนี้ เพียงแค่ Knight Desperadian ตัวเดียวแต่ตัวมันต้องใช้ฝีมือนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยก็คือแบบเราต้อง รู้วิธีปักดาบเจ๊แกซึ่งผมเคยทำคลิปสอนไปแล้วทุกคนสามารถไปหา short ดูได้ผมทำเป็น short ไว้อยู่สำหรับคลิปสั้นๆวิธีการเล่นของโรเดียนนะจ๊ะแค่จะบอกว่าถ้าใครมีงบแลกตัวเดียวแลกโรเดียนในสแปร์ได้เลยฮะส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยถ้าใครมีงบแลกตัวเดียวเหมือนกันแต่มีในสแปร์โรเดียนแล้วก็ไปแลกตัวของ Red Eye ซะ Red Eye เนี่ยจะคล้ายๆกับตัวโรเดียนเมื่อกี้นี่เลยฮะตัวแบกได้เหมือนกันแต่จะไม่ได้เข้า all in แบบเดียวกันกับตัวของโรเดียนที่โดดไปทางใดทางหนึ่งเป็นพิเศษใช่ปะแต่ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ อยู่ในระดับที่เสถียรและสมดุลตัวสมดุลเป็น balance มากกว่ามี damage ตัวหนามี heal เลือดมี heal ค่าสติ มีการแปะบงแปะลิอะไรได้ด้วยหลักๆคือมันทำได้หลายอย่างในตัวเดียวหลักๆคือทำได้หลายอย่างตัวเดียวและค่า cast ของตัวของเจ๊เรียวชูนี่เสถียรมากยิ่ง skill 1 2 3 นี่ cast เสือตอนกด 5 6 เหรียญสบายๆเลยตอนพี่เสือกด 5 6 เหรียญเสร็จปกติเนี่ยแกจะโมมากแต่ตัวเรียวชูตัวนี้สามารถรับมือกับพี่เสือในตอนนั้นได้ทุกคนเพราะว่าตัวมันเนี่ยค่อนข้างมีตัวบวกค่าเดียที่ค่อนข้างเก่งและทำง่ายด้วยทุกคนใช้เวลาประมาณ 2-3 turn ในการ set up ซึ่งเป็น standard ปกติของตัวละครต่างๆ identity ต่างๆในการ set up นะฮะประมาณนี้สำหรับตัวหน้าแรกของตัวตู้เขียวนะฮะส่วนทีนี้เนี่ยเราจะพาไปดูตัวตู้เขียวตัวอื่นกันบ้างนะฮะว่ามีตัวไหนน่าสนใจบ้างนะทีนี้เนี่ยเราก็มาดูกันที่ตัวตู้เขียวตัวอื่นกันบ้างที่ไม่ใช่ตัวระดับ must have นะทุกคนนะก็จะมีตัวของเต้ เฟลแล้วก็จะมีตัวของยี่ซังกับดอนออฟฟิศซิงแคลร์นะถ้าเรียงตามความน่าเก็บเนี่ยก็จะมีตัวของเรียงไปเลยนะฮะก็คือเต้เฟลยี่ซังแล้วก็ตัวของดอนออฟฟิศซิงแคลร์บอกก่อนนะว่าตัวไอความน่าเก็บที่ผมเรียงเมื่อกี้ไม่ใช่ว่าตัวละครที่แย่ไอตัวซิงแคลร์เนี่ยจะเป็นตัวที่แย่แบบเล่นไม่ได้เลยนะมันเป็นตัวที่เล่นได้ฮะแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าตัวมันเนี่ยอ่อนที่สุดในบรรดาตัวตู้เขียวทั้งหมดเลยนะทุกคนง่ายๆคือมีตัวตามตัวแทนเยอะด้วยตัวตามตัวแทนเยอะตัวคู่แข่งมันมีอยู่ประมาณ3ตัว2ตัวก็จะมีไก่แขแล้วก็ตัวของเดอะตัมที่เป็นไฟเหมือนกันและทำได้ดีได้หน้าที่ได้ดีกว่าด้วยซึ่งทีนี้เราจะเริ่มก่อนว่าตัวไหนมันน่าเก็บต่อจากนี้นะก็จะเป็นเต้นะเต้เนี่ยเป็นสายชาร์จนะทุกคนที่มี Rapture กับ Sinking เอาไว้ขาเฉยๆก็มันจะไม่เหมือนกับตัวเมื่อกี้ที่เราเนี่ยจะเล่นง่ายกว่าคือตัวเต้ของเต้เนี่ยมันจะต้องใช้เวลาในการ set up และก็ damage ต่างๆเนี่ยไม่ค่อยเสถียรเท่ากับตัวเมื่อกี้ตัวพวกเมื่อกี้นี่ damage จะนิ่งๆอยู่ตลอดค่าใครก็จะเบอร์อยู่ตลอดแต่ตัวของเต้เนี่ยจะเป็นตัวละครที่ไม่ได้ cast เก่งมากทุกคนหากว่าชาร์จไม่ได้เยอะมากนะ damage ก็ไม่ได้แรงเวอร์ต้องคุมผู้เล่นเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ชิวๆหน่อยเป็นคนที่ชิวๆหน่อยถึงจะเล่นเต้ได้นะตัวนี้ไม่งั้นเล่นแล้วหงุดหงิดแน่นอนถ้าใครที่เล่นแล้วอยากแบบว่าให้มันน้องมันเสถียรเสถียรหน่อยตัวมันจะไม่ค่อยมันตัวมันจะเหวี่ยงมากตัวนี้เหวี่ยงไปลบเหวี่ยงไปบวกเหวี่ยงไปลบเหวี่ยงไปบวกไปมาแต่ถ้าใครชอบแล้วก็มีตัวพวกมันแทบพวกนั้นอยู่แล้วแนะนำให้แลกตัวนี้เพราะตัวนี้ตอนช่วงท้ายเกม damage แรงมากทุกคนต่อไปก็จะเป็นตัวของ Faust Regress Regress นี่ไม่ต้องพูดอะไรมากนะทุกคนตัวเก่ามากแล้วแต่ว่ายังมีความน่าเก็บอยู่เนื่องจากว่าตัวของฟาลตัวนี้เนี่ยมีเป็นตัว Tamer เป็นตัว Tamer เพียงแค่ไม่กี่ตัวเป็นตัวเดียวด้วยซ้ำที่มีอยู่ตอนนี้หลักๆเนี่ยไม่ได้เอามาอะไรนะทุกคนก็เอามาถือตัวของ Everlasting ให้กับทีม Tamer ซึ่งอีโก้นี้เป็นอีโก้ที่เก่งมากๆเก่งมากของทีม Tamer เพราะว่ามันสามารถผสมสีได้และทำให้ Tamer สามารถลั่นแบบ double ได้นะตรงนี้ ก็ ยังไงก็ต้องหาฟาวตัวรีเกตมาถ้าใครจะทำทีมเทรเมอร์เพราะว่าฟาวรีเกตเนี่ยเอาไว้เล่นกับทีมเทรเมอร์โดยเฉพาะเลยอ่าฮะถ้าใครทำทีมเทรเมอร์ก็ไปแลกมาได้ตัวนี้ส่วนต่อมาก็เป็นที่ซังโซเลลาเมนที่อย่างที่ซังโซเลลาเมนนี่มันเป็นตัว damage เสถียรเสถียรตัวหนึ่งของซิงกิ้งนะเป็นตัว burst หน้าโง่ตัวหนึ่งที่สามารถแปะเลขหลังเองไม่เชิงว่าแปะเลขหลังเองได้เป็นการแปะเลขหลังเพื่อเหลือให้เพื่อนเล่นเหลือให้เพื่อนเล่นเพราะว่าทุกการโจมตีของยี่ซังจะมีการ crash ชนะและแปะเลขหลังหมดเลยทำให้เวลาจะตีอะไรต่างๆยี่ซังเขาจะไม่กินเลขหลังเพื่อนเยอะขนาดนั้นจะไม่ได้กินเยอะขนาดนั้นและตัวของ The Living and the Departed เนี่ยมันค่อนข้างจะเป็น debuff ที่ค่อนข้างทำให้ Sinking มันรุนแรงแรงมากขึ้น ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างเจ๋งกับที่ซังโซเลมลาเมนถ้าใครทำ Sinking ก็แนะนำให้ควรไปหามาเอามาเล่นแทนดอกไม้ ถ้าใครแบบเบื่อดอกไม้แล้วเพราะดอกไม้ตัวมันไอ้นี่ไงตัวมันต้องรำเยอะตัวนี้ไม่ต้องรำอะไรเลยตัวนี้เล่นโง่ๆได้เลยทดสมองเล่นตัวสุดท้ายที่ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ก็จะเป็น Dolphin Sinclair ถ้าเสร็จคุณไม่เหลือไม่ต้องไปแลกก็ได้นะครับเพราะตัวนี้ตก meta แล้วตก meta แล้วไม่มีที่ให้เขาอยู่แล้วตอนนี้เนื่องจากปัญหาหลายๆอย่างของตัวนี้ตัวนี้เนี่ยจะต้องเข้าโหมดอีโก้ให้ได้ซึ่งโหมดอีโก้เขาจะต้องให้มีสติตัวเองอยู่ 40 ขึ้นไป แล้วพอสติเกิน 40 ปุ๊บเขาจะลดสติตัวเองเหลือ 20 แล้วจากนั้นเนี่ยเขาก็จะแปลงร่างนะฮะก็เข้าโหมดอีโก้นั่นแหละพอเข้าโหมดอีโก้แล้วเนี่ยตัวมันก็จะเก่งขึ้นมานิดหน่อย skill นี้สามารถใช้ซ้ำได้ skill นี้จะตีเป็นหมู่ได้ตัวนี้ก็จะแรงขึ้นเป็นเหรียญเดียวเหรียญโมขึ้นอะไรอย่างนั้น แต่โดยรวมเนี่ย damage สดตัวนี้เบามากแบกได้แค่เรื่องค่า crash ซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าตัวมันมีตัวที่มีค่า crash เยอะกว่าตัวนี้เยอะเลย แล้วก็จะมีตัวถ้าเป็นไฟเหมือนกันก็จะเป็นตัวของนี่เดี๋ยวตัมโซลโตตัวนี้ก็ skill 3โมกว่าโมกว่ารุนแรงกว่าเยอะทำง่ายกว่าด้วย damage ปั้นง่ายกว่าเพราะงั้นก็ถ้าใครเศษไม่เหลือจริงๆก็ไม่ต้องไปแลกโซลาฟิสซิงแคร์ตัวนี้ก็ได้เล่นลำบากมากทุกคนเลี้ยงลำบากแล้วก็แป๊บเดียวถ้าใน story แปลงร่างได้แค่แป๊บเดียวแล้วคุณไม่มียี่ซังหลิวตัวมันค่อนข้าง requirement ทีมเยอะอยู่ถ้าใครไม่มีเศษเหลือจริงก็ไม่ต้องแลกก็ได้ฮะตัวนี้นะอันนี้เนี่ย edit มาอีกทีนะทุกคนเมื่อกี้ตอนถ่ายตัวของ identity เนี่ยผมลืมไอตัว Altis Magic Bullet ไปเลย Altis Magic Bullet เป็นตัวที่น่าแลกรองน้อยลงมาไม่ใช่น้อยลงมาสิคือหุ้นให้หุ้นดีกว่าตัวของ Dolphin Sinclair เมื่อกี้นะตัวนี้เนี่ยจะดูดีกว่าตัวของซิงแคลร์เพราะตัวนี้อย่างน้อยๆเนี่ยDark Flame ก็ไม่มีใครสามารถแย่งไอตัวอัลติสแปะได้อัลติสเป็นคนเดียวที่สามารถเล่น Dark Flame ได้ในตอนนี้นะเล่น Dark Flame ได้ของทีมเฟิร์น burn เพราะว่าทีม burn เนี่ยเขาต้องการ Dark Flame ของอัลติสมากๆยิ่งถ้าคุณมีอีโก้ตัวของMagic Bullet ตัวนี้เนี่ยคุณก็จะทำให้อัลติสตัวนี้เป็นตัวที่เทพมากๆเลยนะเพราะว่าสามารถแปะ Dark Flame ได้รัวๆแปะ Dark Flame ได้เร็วขึ้นแล้วก็ gen กระสุนได้เร็วขึ้นแต่ถ้าไม่มีเนี่ยก็ตัวนี้ก็จะช้าหน่อยก็จะช้าหน่อยแต่ Dark Flame เจ๊แกแรงมากทุกคนเจ๊แกเนี่ยสามารถใช้ Dark Flame ช่วยในการแปะ ทำสถานะทำ damage ต่างๆของ burn ได้แรงกว่าเดิมนะจากปกติมันจะระเบิดแค่ 99 แต่อันนี้จะระเบิดดอกละ100เลยนะ ก็ถ้าใครมีตัวเลือกถ้าใครมีงบหน่อยก็สามารถไปแลกคู่กับอีโก้มาเล่นได้เลยนะฮะถ้าอยากให้เก่งที่สุดนะ ทีนี้เนี่ยก็มาถึงตัวของการจัดอีโก้ต่างๆไม่ใช่อีโก้ต่างๆสิว่าตัวไหนอีโก้ของตัวเขียวอันไหนน่าจัดบ้างเนี่ยเอาเวลาที่ก่อนอ่ะอีโก้มีอันไหนน่าจัดบ้างเรียงตามความน่าสนใจนะก็จะมี Regret กับตัวของ In the Name of Love Hatred ของ Don Quixote นะทุกคนก็จะมี1 2 อันนี้ที่เป็นตัวที่น่าสนใจมากๆ อย่างแรกเลยคือ Regret เนี่ย Regret ของ Merchant เนี่ย Regret ของ Merchant นี่ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ค่อนข้าง รุนแรง เพราะว่าตัวมันเนี่ยสามารถล้างสถานะตัวเองได้ด้วยตรงนี้ล้างสถานะของตัวเองได้ทำให้สามารถเล่นด่านบางด่านที่เป็นด่านโซโล่ยากๆอย่างด่านของลุงเบคที่จะแปะดอกไม้ใส่ตัวเอง อันนี้ก็สามารถแก้ได้ในบางครั้ง หรือว่า debuff อะไรก็ตามที่เป็น debuff แปลกๆเมอร์เชลสามารถล้างออกได้ถ้าไม่ใช่ debuff ที่ล้างออกไม่ได้นะ debuff พิเศษที่ล้างออกไม่ได้ก็ อันนี้ล้างออกได้หมดนะฮะนอกจากนั้นเนี่ยตัวของมันอีโก้ของเมอร์เชลอันนี้เนี่ยมันยังมีค่า clash ที่ค่อนข้างเวอร์ตรงที่มันเป็นระดับแค่สีฟ้าเองนะทุกคนแต่ว่าเหรียญมันเนี่ยรวมกันแล้วถึง 30 แต้มเลย ถ้าอัพขึ้น tier 4ก็จะทำให้แล้วสีมันใช้น้อยนะไม่ได้ใช้เยอะนะสีมันรวมๆกันแค่ 5 อันเองทำให้ในบางจังหวะเนี่ยอีโก้อันนี้ก็เป็นอีโก้ที่ใช้ clash ค่อนข้างจะการันตีชนะได้เลย หากว่ากดในจังหวะที่จะ clash ท่าใหญ่ของบอสอะไรอย่างนี้ อย่างเช่นท่าพี่เสือเงี้ยท่าพี่เสือเหรียญไม่ถึง 30เหรียญเขาไม่ถึง 30 สามารถใช้อันนี้แก้ได้ก็ 30 บวกบวก30 clash สบายๆกับท่าไม่ตายพี่เสือ 6 เหรียญอ่ะ อันนี้ก็ clash ได้เหมือนกัน ค่อนข้างจะชิล นอกจากนี้ก็เป็นตัว passive ของ Ego Merchant Ego Merchant เนี่ยจะเป็นไฮไลท์หลักๆเลยก็คืออยู่ที่ passive ของ Ego ตรงนี้ ซึ่ง passive Ego ตรงนี้เนี่ยมันทำอะไรได้ มันจะทำให้ตัวช่อง skill ซ้ายสุดของพี่เมอร์เชลเนี่ยเขาลด base power ลง 1 แต้ม แต่เขาจะได้ coin power บวก 2 แต้มแทน มันหมายความว่ายังไง มันหมายความว่า ไอตัว skill ต่างๆของเมอร์เชลเนี่ยเขาจะมี base ตรงนี้เนี่ยลดลง 1 แต้ม แต่เขาจะได้ coin power บวก 2 แต้มแทน หมายความว่าตรงนี้จะเป็นบวก 4 ตัวนี้จะลบ 1 ก็จะเป็น 3ใช่ปะถ้า skill ไหนยิ่งเหรียญเยอะเนี่ย ก็จะได้ coin power เยอะมากๆ จากพัสผลของ passive ของตัวนี้นะทำให้ร่างต่างๆของเมอร์เชลที่เหรียญเยอะๆเนี่ย ถ้ามีตีริเกตติดไปด้วย ถ้ามีรีเกตติดไปด้วยก็จะเก่งมากๆ เพราะว่ามันจะบวกเหรียญเยอะมากนะทุกคนนะ โดยเฉพาะที่เห็นผลชัดๆเลยนะ ก็จะเป็นตัวของร่างเดอะตัมด้านเดอะตัมของเมอร์เจ้า ก็จะใช้อีโก้อันนี้เป็นหลักเลยนะให้อันอีโก้อันนี้ในการช่วยเปิดชงเป็นหลักนะฮะทุกคนนะ โอเค ทีนี้ก็ต่อไปก็จะเป็นอินเนลเลอร์แฮทเทรดนะอันนี้ไม่ได้มีอะไรมากทุกคนหลักๆ แล้วมันทำได้หลาย ๆ อย่างในตัวเดียวก็คืออีโก้อันนี้เนี่ยสามารถฮิวเลือดให้กับของเพื่อนได้ทุกคน ฮิวเลือดให้กับของเพื่อนได้ตามจำนวนชาร์จที่เรามีนะตรงนี้ แต่ไอ้ที่มันผมใช้หลักๆ ไม่ใช่จะเป็นตัวการฮิวเลือดหรอกไอ้ฮิวเลือดแบบสำหรับผมมันเป็นของแถม ที่ผมใช้จะเป็นตัว Magical Girl Chant ตัวนี้ ที่จะสามารถบวกแต้มให้กับ skill ต่างๆของเพื่อนร่วมทีมของเราได้หนึ่งคน ที่ได้รับ buff ตรงนี้ไป ก็ถ้าเป็นตัวชาร์จเนี่ยก็จะได้แต้มบวก damage ด้วยนะ แต่ได้บวก damage บวกแต้มเพิ่ม แต่ถ้าไม่ใช่ตัวชาร์จก็จะได้แค่บวก 1 แต้มบวก1 damage บวก 10%เหมือนกัน แต่อันนี้จะได้บวก 20%แล้วก็ได้บวก 2 แต้มแทนประมาณนี้ถ้าเป็นตัวชาร์จนะฮะ แต่อันนี้สามารถใช้ได้ทั่วๆไปเลยสำหรับบวกแต้มธรรมดานะฮะ ก็เอาไว้ใช้ได้ในหลาย ๆ สถานการณ์นะ ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็นตัวของ Sanguine Desire ของโรเดียนนะอันนี้เนี่ยสำหรับใครที่ทำทีมบลิสเป็นอีโก้ที่ must have มาก ๆ ถ้าไม่มีไม่ได้ทุกคนเล่นบลิสไม่สนุกแน่นอน ถ้าคุณไม่มีอีโก้อันนี้ เพราะอีโก้อันนี้เนี่ยหลักๆมันมีอยู่3ความสามารถที่เราจะเอามาใช้นะทุกคน อย่างแรกเลยก็คืออีโก้นี้เนี่ยมีค่า clash ที่สูงมาก ค่า coin ตั้งแต่ตั้ม โดยอย่างแรกเนี่ยอีโก้อันนี้เนี่ยจะเป็นอีโก้ที่มีตัวของ coin power สูงมากๆ รวมๆก็เกิน 40 เลยนะอันนี้ ซึ่งมันจะรุนแรงมากเวลาใช้กับ clash ท่าต่างๆศัตรูที่มีเหรียญเยอะๆ แทบจะการันตีเลยว่าอีโก้นี้เนี่ย clash ชนะ ถ้าไม่ตายของบอสส่วนใหญ่เลย และแต่ข้อดีของมันไม่ใช่อันนั้นหลักๆไอ้ที่เป็นไฮไลท์จริงเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้ข้อ Combat Start ตัวนี้ Combat Start มันบอกว่าตัวเป้าหมายหลักที่โดนอีโก้อันนี้ของโรเดียนเล็งเอาไว้อยู่เนี่ยจะไม่สามารถเสียเลขหลังได้ใน turn นี้ทำมันหมายความว่าไงหมายความว่าเวลาเราศัตรูเนี่ยเราไปลั่น bleed ตัวของศัตรูใช่ไหมปกติเนี่ยศัตรูมันจะเสียเลขหลังใช่ไหมแต่ถ้าเรากดอีโก้โรเดียนตัวนี้เล็งเข้าไปเนี่ยเอฟเฟกอะไรต่างๆที่แดกเลขหลังของศัตรูเนี่ยของเพื่อนเราเนี่ยเวลากดไปอิสมาอิล คุรุกุโม กด skill 3ระเบิดเลขหลังใช่ไหมอ่ะก็ไม่ลดหรือว่าเพื่อนเคาะธรรมดาต้องเลขหลังก็ไม่ลดเหมือนกันก็ทำให้เราเลี้ยงเลขหลังง่ายมากจากอีโก้อันนี้นะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยข้อดีมันอีกอย่างนึงคือมันเสียสติน้อยนะมันเสียทีละ turn เสียทีละ turn เสียละ10เสียตอนใช้15แล้วก็อีกอันหนึ่ง10ก็เป็นค่อนข้างดีส่วนอีกอย่างหนึ่งที่เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้ยิ่ง late game อีโก้อันนี้จะยิ่งแรงนะทุกคนเพราะว่ามันจะระเบิด damage แรงขึ้นตามจำนวนเลขหน้าของ bleed ที่เป้าหมายติดนะตรงนี้ซึ่งจะยิงเป็น damage ส้มใส่ตัวของศัตรูนะแรงมากตรงนี้แรงมากเป็นร้อยเลยถ้าจะใช้ดีๆหน่อยเป็นร้อยถ้าบางคนอาจจะคิดว่าเป็นร้อยจะเบานะแต่ว่าถ้าใน story เนี่ยเป็นร้อยนี่ก็ถือว่าแรงมากเลยนะทุกคนกับ200อะ damage ตรงนั้น ก็รุนแรงอยู่นะฮะก็ลองไปใช้ดูกันได้นะถ้าใครทำทีม bleed อยู่นะฮะ ส่วนอีกอันนึงที่น่าสนใจก็จะเป็นตัวของ Wing Beat นะฮะ Wing Beat อันนี้เนี่ยเอาไว้สลับอิสมาเอลร่างโซโล่ต่างๆเอาไว้โซโล่หรือว่าถ้าเล่นเป็นทีมก็เล่นสลับปลาจีนทำไมต้องเอามาเล่นกับปลาจีนเพราะปลาจีนเขาเป็นตัว Rapture และสามารถใช้อีโก้นี้ในการช่วย burst Rapture หรือว่า Sinking ได้ฮะทุกคนและทำไมอีโก้นี้ถึงเหมาะกับตัวโซโล่ก็เพราะว่าอีโก้นี้มี passive ในการเอาตัวรอดที่สูงมากฮะอย่างแรกเลยเนี่ยอีโก้นี้เนี่ยจะสามารถโจมตีได้ทั้งหมด7ครั้งซึ่งมันจะสุ่มนะอันนี้ตี7ครั้งไม่7มันจะตีไม่ถึง7ครั้งก็คือดวงของคุณแหละโดยมันจะเงื่อนไขมันง่ายมากก็แค่ทอยเอาหัว แค่นั้นเลยทอยเอาหัวพอมันจบพอมันทอยเอาหัวครบ7ครั้งเนี่ยมันก็จะสามารถ <laughs> ง่ายๆก็คือถ้าคุณทอยหัวติดหัวปุ๊บมันจะฟันเรื่อยๆเลยมันจะฟันเรื่อยจนกว่าจะครบ7ครั้ง ครบ7ครั้งปุ๊บมันก็จะหยุดแล้วก็ damage มหาศาลในตรงนี้มีดูดเลือดด้วย ดูดเลือดตาม damage ที่ทำได้ 18-12% ด้วย 8-12% แล้วก็สามารถแปะ bleed ได้แต่ bleed มันไม่ใช่สำคัญหรอกไอ้สิ่งสำคัญมันคืออันนี้ Gluttony Fragile ก็คือทำให้ศัตรูเขาตัวบอบบางลงจาก damage สีเขียว skill สีเขียวของเราเนี่ย skill สีเขียวเราเนี่ยจะรุนแรงขึ้น ประมาณ 60% ถ้าเอาจากตรงนี้ถ้ามันติดหมดนะถ้ามันติดหมดมันจะติดอยู่6แต้มพอดีก็จะ 60% ตรงนี้และอีกข้อหนึ่งที่เป็นข้อสำคัญของตัวอีโก้นี้นะทุกคนก็คือ passive บอกว่าถ้าเป้าหมายเนี่ยเขาเสียเลือดไปแล้วและเลือดเขาไม่เต็มใน turn นี้เนี่ยเลือดของตัวละครของเราเนี่ยมันไม่เต็มในเลือดของเขาไม่เต็มใน turn นี้ตัวอิสมาอิลเนี่ยจะทำงาน passive ของไอตัวอีโก้นี้จะทำงานทุกคนก็คือ ขึ้นอยู่กับเลือดของอิสมาอิลนะตรงนี้ก็คือถ้าอิสมาอิลเนี่ยเลือดเต็มอยู่อิสมาอิลจะตีแรงขึ้นแต่ถ้าอิสมาอิลเนี่ยเลือดไม่เต็มอยู่เนี่ยอิสมาอิลเขาจะดูดเลือดได้ตรงนี้ง่ายๆก็คือทำให้อิสมาเอลเนี่ยมันสามารถโซโล่ ด่านต่างๆ ได้ตรงนี้อิสมาเอลร่างดำน้ำอะไรต่างๆ หรือถ้าเราไปเล่นกับ Rapture เล่นกับ Sinking ก็สามารถใช้อีโก้นี้ในการสุ่มดวง burst ให้มันได้ถึง 7 ครั้งได้นะ แต่นี้ถ้าใครจะเอาหวังเอาไป burst ก็ ห้อยพระมาหน่อยแล้วกัน ส่วนอันต่อมาเนี่ยก็จะเป็นตัวของ Magic Bullet Altis นะอันนี้ Magic Bullet Altis เนี่ย หลักๆมันก็เป็นอีโก้ที่ ไม่สิ ต่อมาก็เป็นอีโก้ของ Solemn Lament นะทุกคนนะอีโก้ Solemn Lament เนี่ยก็จะเป็นอีโก้ที่ทำหน้าที่คล้ายๆกันกับตัว เมื่อกี้นี้เลย Wing Beat เมื่อกี้นี้เลยเพราะว่า Wing Beat เมื่อกี้นี้ก็เป็นอีโก้ที่เอาไว้ใช้สำหรับ burst ใช่ไหมตัวนี้ก็เช่นกันฮะแต่เอาไว้ใช้กับ Sinking ฮะเป็นอีโก้ที่ค่อนข้างจะรุนแรงนะตรงนี้ ถ้าใครเอามาใช้แต่ตรงนี้จะใช้ง่ายกว่าของอิสมาเอลคือไม่ต้องถอดหัว แต่มันเนี่ยจะลดสติตัวเองเรื่อยๆนะทุกคนลดสติตัวเองเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลย จนกว่าจะเหลือศูนย์พอมันเหลือศูนย์ปุ๊บเนี่ยมันก็จะ ไม่ไอ้นี่มันก็จะไม่ใช้ซ้ำอีกนะฮะทุกคนนะ และทีนี้ก็อันสุดท้ายแล้วทุกคนก็เป็นตัวของ Ego Magic Bullet Altis อันนี้นะ อันนี้เนี่ยจะใช้ยากหน่อยเพราะ Ego นี้ต้องมีร่าง Identity Magic Bullet คู่ด้วย ถ้าไม่มี Magic Bullet คู่ด้วยก็จะน่าโศกเศร้าหน่อยเมื่อกี้นี่ก็มันต้องเป็นคู่กันนะทุกคน ถ้าไม่มีอีโก้นี้จะเป็นได้แค่อีโก้ที่แต้มสูงเฉยๆนะ ไม่ใช่ว่าจะมี passive อะไรที่ดูดีขนาดนั้นเพราะมันใช้ยากทุกคน passive มันเนี่ย passive มันคือถ้าเป็นตัวอื่นที่เป็นตัว Magic Bullet Altis เนี่ยไม่ใช่ร่างอื่นเป็นทุยถ้ามันเป็นร่างอื่นที่ไม่ใช่ Magic Bullet Altis เนี่ยเวลามันตีโดนมันก็จะแปะไฟเลขหน้าใส่ด้วยนะทุกคนซึ่งไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรนะตรงนี้ แต่ถ้าเป็น Magic Bullet Altis เนี่ยถ้าหากถือร่างไอตัว Identity ตรงกันกับอีโก้อันนี้เนี่ยมันจะสามารถแปะ Dark Flame ได้ถ้าเกิดเป้าหมายเขามีไฟเลขหน้าเกิน 30 แต้มนะอันนี้ค่อนข้างจะเก่งเลยแหละ อันนี้ถ้าใครแบบว่า สงสัยว่ามันเก่งยังไงก็คือ Dark Flame ปกติมันแปะช้าไงทุกคนมันแปะ turn หน้าเลย แต่อันนี้เนี่ยมันแปะ turn นี้ทำให้สามารถใช้ Dark Flame ลั่น burn ได้2ครั้งต่อ turn อย่างเก่งก็ 2 ครั้งต่อ turn เพราะว่ามันมีจำกัด cap อยู่ตรงนี้นะ ส่วนอีที่เหลือก็จะเป็นอีโก้ตีหมูซึ่งปกติผมก็ไม่ใช้หวังผลเท่าไหร่กับไว้ gen กระสุนไอตัวนี่ Magic Bullet Altis เพราะ Magic Bullet Altis เนี่ยเพราะว่า Magic Bullet Altis เนี่ยมันเป็นตัวที่ gen กระสุนช้า ถ้าเราเอามาใช้อีโก้ตัวนี้ก็จะทำให้มัน gen กระสุนเร็วขึ้นนะทุกคนนะ ก็ประมาณนั้นเลยฮะกับคลิปในวันนี้นะทุกคนวันนี้ก็คลิปไม่ได้ยาวมากนะก็จะเป็นคลิปแนวแบบเล่าให้ฟังอธิบายต่างๆ ว่าตัวไหนน่าเก็บน่าแลกบ้างยังไงก็ทุกคนถ้าดูจบไปแล้วก็บอกด้วยว่ามันเราเนี่ยขาดอะไรหรือว่าจะแลกอะไรก็คุยกันได้ทุกคนว่าวันตู้เขียววันนี้เราคาดหวังอะไรบ้างนะทุกคนเวลาสุ่มกาชาไป แต่ผมแนะนำนะ ใครที่เตรียมจะแลกตัวละครแล้วก็จะเปิดตู้เขียวไปด้วยเนี่ยผมแนะนำให้ เปิดไปก่อนแล้วค่อยไปเอาเศษไปแลกนะทุกคนไม่ก็เปิดไปก่อนแล้วก็อย่าเพิ่งเอากล่องเหลืองไปแลกเศษนะทุกคนนะรอดูก่อนเผื่อเราเอาเศษเนี่ยไปแลกตัวปุ๊บแล้วเราไปเปิดกาชาอีกทีเนี่ยมันอาจจะได้ตัวที่เราแลกมาตรงนั้นซ้ำนะเพราะงั้นเนี่ยอย่าไป อย่าเพิ่งไปแลกนะทุกคนแต่อีโก้แลกได้เลยอีโก้อะแลกได้เลยเต็มที่เพราะว่ามันไม่ออกซ้ำอยู่แล้วแต่ identity อะถ้าเราสมมติว่าผมแลกไป <laughs> แลกเต้ไปแล้วใช่ป่ะแล้วผมไปเปิดตู้ปุ๊บแล้วโอ้ได้เต้มาแล้วไอตัวแบบแลกเศษได้เต้มาแล้วในที่สุดแล้วพอผมเปิดกาชาตู้เขียวตู้ต่อไปเนี่ยตู้ล่าสุดเนี่ยอะแม่งแบบออกเต้ <laughs> ออกเต้มา10 roll แรกเลยโอ้โหแบบ แม่งเศร้าจริงนะทุกคนนะอันนั้นก็ อย่างที่บอกนี่ก่อนเดี๋ยวเพิ่งเอากล่องเหลืองไปแลกเศษนะจ๊ะรอเปิดกาชาเสร็จก่อนแล้วค่อยเอาเศษไปแลกว่าเราขาดตัวอะไรนะ โอเคคลิปนี้ก็แค่นี้นะฮะทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะฮะ ก็ ใครที่ดูจนจบจนถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะเพื่อที่ MORLHAM เนี่ยจะได้มีกำลังใจมาทำตัวของคลิปเกี่ยวกับ Limbus มากขึ้นนะฮะก็ประมาณนั้นฮะทุกคนขอบคุณมากทุกคนมาดูจนถึงตอนนี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีฮะ